สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Yaris นะครับ2016 นะครับ14ถึง16 ประมาณนี้ Yaris ติดเกจแบบเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับ รุ่น A1 นะนี่แบบนี้ A1 OBD นะครับผม รอ อันนี้ใส่ 6 ตัวพร้อมจอนะครับพอจอ ZD นี่ A1 คือจะเป็นหน้าใสอย่างนี้นะครับ หน้าใสๆแต่ไอฝาครอบไทเทเนี่ยซื้อเพิ่มนะ อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ หล่อๆมันจะเป็นแบบไทเทอ่ะสีไทเท หล่อมากนะครับ โอเคมาลองสตาร์ทดูนะครับ A1 OBD2 เสียบปลั๊กไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะครับ ติดตั้งอยู่ประมาณ 15 นาทีเสร็จ นี่ อันนี้ลูกค้าเขาปรับเป็นออกสีแดงชมพูนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเองนะแต่มันเปลี่ยนสีได้1000สีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ครับเป็นจอ ZD จอส้มแท้นะครับ มีวัดรอบนะครับ vacuum boost นะครับ ดู vacuum แรงดูดอากาศนะหม้อน้ำแล้วก็ไฟแบตนะครับ ส่วน 2 ตัวซ้ายเป็น oil temp กับ oil press นี่สร้างค่าหลอกนะ มันจะขึ้นหลอก ก็คือ 4 ตัวขวาเนี่ย 4 ตัวขวาวัดจริง 2 ตัวซ้ายต่อหลอกนะครับ ตัวนี้จะต่อหลอก 2 ตัว ถ้าใครอยากวัดจริงทุกตัวต้องไปใส่ของ CAG นะครับ CAG จะวัดจริงหมดนะ โอเค อันนี้ A1 นะครับจะมีรีโมทตรงนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ เสียบปลั๊กตรงนี้ OBD Yaris 2016 ตรงนี้นะครับ โอเค ทำอะไรก่อนดี เปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน ตอนนี้สีชมพูอยู่ไหมเราไม่ชอบสีชมพูเราก็กดเปลี่ยนได้นะครับ กดที่รีโมทได้เลยนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีอะไรก็มีหมด หล่อไหม โอ้โหหล่อหล่อ สีฟ้าก็มีอ่ะใครชอบสีฟ้าก็จัดไปสีฟ้านะครับนี่สีฟ้าอย่างนี้นี่ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะครับ เราจะปรับสีอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค สีฟ้าก่อน หล่อไหม เข็มสีขาวนะครับ ต่อมามีฟังก์ชัน dimmer นะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็มี dimmer จะมีเซ็นเซอร์ตรงจอตรงนี้นี่นะครับใส่ๆนี้ เวลาเราเข้าที่มืดนะครับผมแกล้งเอานิ้วปิดนะ มันก็จะหรี่แสงลง ปล่อยก็จะสว่างขึ้น นะครับ คือมันเป็นเซ็นเซอร์รับแสง เวลาเราขับเข้าที่มืดหรือเข้าอุโมงค์มันจะหรี่ให้เรา auto นะครับ ทำไมต้องหรี่ก็เราจะได้ไม่แสบตาไงครับ ถ้ามันสว่างแบบนี้ตอนกลางคืนตอนดึกๆคนนั่งก็แสบตาไปหมด มันสว่างเกินไปนะครับ มันก็ต้องเลยมีหรี่แสง auto นะครับ ต่อมาก็เลยตั้งเตือนค่าต่างๆได้นะครับ เตือนรอบไว้อันนี้ตั้งไว้6,000แล้วก็ปรับได้ไว้เอาเท่าไหร่วัดรอบ เช่นเราตั้งไว้5,000พอถึง5,000ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เสียงจะเปิดหรือจะปิดเสียงก็ได้นะครับนี่เสียงเตือน 5,000 นะครับผม เตือนหม้อน้ำได้ด้วยหาลืมไม่ดู เตือนได้หมดเตือนหม้อน้ำหม้อน้ำนี้ หม้อน้ำตั้งไว้ที่105องศา พอถึง105องศาก็จะมีเสียงเตือนนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ สุดๆ A1 OBD เสียบปลั๊ก เกจรุ่นนี้เป็นเกจแบบเสียบปลั๊กไม่ต้องเปิดฝากระโปรงไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องตัดท่อน้ำไม่ต้องตัดท่อลมบูทแบคคัมนะครับเสียบปลั๊กอย่างเดียว15นาทีเสร็จนะครับ ราคาไม่แพงตัวนี้ราคาไม่แพงใครสนใจทักมาได้เลยส่วนหน้ากากไทเทนี้จะเพิ่มก็ได้นะครับหรือไม่เพิ่มก็ได้ถ้าไม่เพิ่มก็เป็นขอบเงินๆนะ นี่รอ รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับลูกค้ารอนะครับ A1 OBD นะครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับลองดับรถดู หน้าใสหน้าใส นะครับมีทุกตัวนะครับจะเป็นใน BFA1 หรือจะเป็น CAG ของแท้ก็มีนะครับแล้วแต่เลือกนะโอเครอๆนะ ก็ขอบคุณมากครับใครสนใจทักมานะครับร้าน Success นะครับขอบคุณมากครับ